หนูหนูถอยหน่อยอาจารย์ถ่ายวิดีโอ จะได้ไอ้นี่
สวัสดีค่ะ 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 น้องอยากถามน้องสวยไหมคะ ถ้าสวยนะคะ ช่วยบอกมาให้น้องรู้หน่อย น้องอยู่คนเดียวไม่มีแฟนกับเขาสักหน่อย มันเหงามันน้อยยังไม่เข้าใจยังไงไม่รู้
อ่ะเร็วๆค่ะเจ๊
อ่ะโอเคค่ะ
เดี๋ยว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  เจ๊ พวกเจ๊ดูเหมือนว่าจะแต่งตัวแรงไปนะคะ
มานี่มานี่เร็วมามามาใกล้ๆเจ๊ เจ๊มีอะไรจะถาม ดูที่ว่าเหมือนหรือยัง
พระเจ้า
เหมือนมากเลย
จำไว้นะทุกคน เกมในวันนี้พวกเราต้องชนะ เพราะชุด
ทีนี้เขาเขาซ้อมมากันทั้งเดือน
เรื่องฝืดแล้วเจอประจำอ่ะแต่ที่รับไม่ได้เลยจริงๆนี่คือบางทีเราใช้โรลออนแล้วมันฝืดที่มันติดกับร่างกายแบบหนืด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 ฉันก็เลยเปลี่ยนมาใช้เรซิน่าโรลอัพ
ผู้หญิงหลายคนเปลี่ยนแล้ว
คุณหลักคุณหลักคุณหลัก
눈만 옷을 걸치고 거울에 비친 내 얼굴을 꼼꼼히 살피고 지금은 여덟 시 약속 시간은 여덟 시 반 도도한 걸음으로 나서
เจ๊เป็นอะไรคะ บีบีมาค่ะ
เออว่าไงโอ้ยโทรมาบ่อยจังเลยทำงานอยู่
หยุดก่อน ใจลอยไปถึงไหน มีสมาธิหรือเปล่าเนี่ย
เออเออเดี๋ยวก่อนสิคะฉันเต้นได้นะท่อนหลังจะเต้นหลุดตลอดเลย โอ้ไม่เอานะฉันฉันจะซ้อมให้หนัก ฉันรู้ว่าฉันทำได้อะ
ไม่เอาหน้าให้โอกาสเธอหน่อยฉันอยากให้เธอทำตัวผ่อนคลายอินไปกับเพลง ฉันจะเปิดเพลงให้เธอโอเคนะ หนึ่งสองสามสี่แขนหกเจ็ดแปดแขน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 ห้าหกเจ็ดแปดสามสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปด
ให้ตายสิเธอดูดีมากๆเลย บีบีมาอีกแล้วค่ะ ติดเครื่องมาเลย
Oh my god.
เจ๊แต่งตัวอะไรเนี่ย เฮ็ดยังกระบนดาดเกลียด ตอแหล
ฮะมึงด่ากูเหรอ
อืมด่าตุ๊กตา
อ๋อแล้วไป
อืมเลว
มึงด่ากูเหรอ
ด่าตุ๊กตา
อ๋อไม่เป็นไร
หูอย่าหาเรื่องดิไอ้สัตว์
ด่าตุ๊กตาดิ
ด่ามึงก็แหละ ใช่เหรอเจ๊
อ่า
ดอก
มึงด่าตุ๊กตา
ด่ามึงแหละดนตรีต่อ เจ๊แต่งตัวอะไรเนี่ย เฮ็ดยังกระบนดาดเกลียด เจ๊เจ๊พูดมาแปลว่าอะไรอะคะ
จำใส่กะล่าแห่สู้ไว้สอนมันไหนก็บ่เคยจำ
นี่ถ้าถ้าจะอยู่ที่นี่ก็ต้องฝึกพูดภาษากลางหรือภาษาอังกฤษเท่านั้น Understand? Thank you. Thank you. ไม่ไหวแล้วนะ
ดนตรีต่อ
ก็เวลาเสียงหนูเสียงไม่ดีนะหนูว่าเวลาร้องเพลงไปแล้วเสียงมันจะแหบนะแล้วพอเวลากินน้ำไปเสียงก็จะใส
ฉันเป็นคนคุมเชิงฉันขอบอกว่าเธอยังไม่พอ เธอเธอยังเต้นไม่เป็นท่าเลย
ค่ะ
ดูฉันเป็นตัวอย่าง
เธอรู้จักพลอยเชอร์มานไหม พลอยเชอร์มานเขาเคยพูดไว้ว่าเจ็บแล้วจำคือคนเจ็บแล้วทนคือควาย
โทษนะคะ การให้เกียรติผู้แสดงบนเวทีนั่นคือมารยาทของวิญญูชนนะคะ
ว่าละปูนละปางเชียงใหม่แป้ดันเงาใครมาซื้อต้องสีส้มอ่ะเนาะเขาว่าที่แก แล้ว สามสิบ มันแน่นอก ยกออก แบกเอาไว้นานไปแล้วใจออกมันแน่นอก ยกออก แบกอุ้ย ก็ยิ่งกระชอกก็ยิ่งกระชอกก็ยิ่งกระชอก สีส้มเอาคุณเจ้า
ขอเสียงให้สีส้มหน่อยครับ